หลังโลตัส
หลังโลตัสคณะเซเว่นหลังโลตัส
หน้าเซเว่น เออ
มีมีปลาทุกอย่างเลยทุกอย่างเลยเยอะแยะเยอะแยะ
เออ มีเยอะแยะ มีเยอะแยะเลยไหม เออ
<laughs>
เรียกคนให้มาซื้อ
มาซื้อเลยมาซื้อเลยทุกอย่างเลย
ตอนนี้ยังขามาเลยมาเลยเพื่อนเพื่อนกัน นั่นแหละครับตอนนี้เขาไปมาเขาจะมีได้ทุกอย่างได้ปูได้ปลาได้หลายอย่างมาขาย ฝากมาเลยครับผู้ใดมาช่องจอมตลาดช่องจอม
ตลาดช่องจอม
ก็แวะเข้ามาหน้าร้านแรกๆเลยนะของเพื่อนจังหวัดสุรินทร์สุรินทร์มาไกลบ่มาไกลไหม
จังหวัดสุรินทร์ครับจังหวัดสุรินทร์ มาประมาณสองร้อยกว่าโล
สองร้อยกิโล กุ้งพี่น้องปลาซิวปลาซิวปลาซิว ปลาเสี่ยมเนาะพี่น้องปลาเสี่ยมติดหลายๆปลาเสี่ยม สวัสดีครับพี่น้องบ่าวบรรณ์บ้านท่งเด้อพี่น้องเด้อ วันนี้กับพบพอว่าบรรทงตอนเช้าเนาะพี่น้องตอนเช้าเช้าวันที่สิบพฤศจิกายนพี่น้องสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ตลาดช่องจอมเนาะพี่น้องยามเช้า นี่แหละครับลืมลำลืมลำทั้งสี่ละ ตรงนี้ปลารดเนาะพี่น้องน่าจะเป็นปลารดปลารดปลารดนี่ ปลารดกุ้งเนาะพี่น้อง เขามาเป็นรถหกล้อพี่น้อง อ๋อกองเนิ่นเทินถึกเลยพี่น้องปลาเสี่ยมครับปลาเสี่ยมปลาเสี่ยมปลากดเนาะพี่น้อง หลายครับปลาเสี่ยมปลากด
วางมาไหม
ปลากุ้งพี่น้องกุ้งกุ้ง ปลากดเนาะพี่น้อง ปลากดปลาเสียบ ไม่อย่างคือหลายแท้ หอย เอียน เอียนหน่อย
ห้าโลเดี๋ยวดูให้แม่ดูก่อนตัวใหญ่เหรอ
ดูดูตัวใหญ่ร้อยแปดสิบตัวใหญ่
ปลารด ปลารดกุ้ง ปลารด เป็นลำรถนะพี่น้องเอามาเป็นลำรถเลย เบิ่งเอาเด้อพี่น้องเด้อผู้ใดอยากได้หยังผู้ใดอยากได้วัตถุดิบอิหยังก็ไป ปลาซิวแก้วก็มีพี่น้อง อันนี้เป็นหอยพี่น้องหอยแกะหอยแกะเหรอเด้อ เป็นปลากด ปลาทั้งคุณเป็นกุ้งพี่น้องอันนี้ปลาเสียบปลากด กอยมีเด้อพี่น้องกอยก็มัน ปลาลด มีปลาลดมีกุ้งมี ปลาคอเบงโลตัส
หลังโลตัสคณะเซเว่นหลังโลตัส
หน้าเซเว่น เออ
มีมีปลาทุกอย่างเลยทุกอย่างเลยเยอะแยะเยอะแยะ
เออ มีเยอะแยะ มีเยอะแยะเลยไหม เออ
<laughs>
เรียกคนให้มาซื้อ
มาซื้อเลยมาซื้อเลยทุกอย่างเลย
ตอนนี้ยังขามาเลยมาเลยเพื่อนเพื่อนกัน นานแล้วครับตอนนี้เขาไปไหนมาเขาจะมีได้ทุกอย่างได้ปูได้ปลาได้ หลายอย่างมาขาย ฝากแล้วมาเลยครับผู้ใดมาช่องจอมตลาดช่องจอม
ตลาดช่องจอม
ก็แวะเข้ามาหน้าร้านแรกๆเลยนะของเพื่อนจังหวัดสุรินทร์สุรินทร์มาไกลปะมาไกลไหม
จังหวัดสุรินทร์ครับจังหวัดสุรินทร์ มาประมาณสองร้อยกว่าโล
สองร้อยกิโลโอ้โหไกลนี่
สองร้อยกว่าโลมาจากนี่มาถึงนี่เนี่ย
เออ
ของเยอะ
อืมของไกลเหมือนกันหมดน้ำมันเยอะเหมือนกันโอเคขอบคุณครับโอเคบ๊ายบาย ไอ้พวกนี้มันได้ มันได้ ได้ถ่านมาไหมนี่ หอยเนาะพี่น้อง มื่อนี้วันที่สิบเนาะพี่น้องเนาะวันที่สิบเนาะพี่น้องแม่ค้าก็บ่ค่อยหลายแต่ว่าของหลายพี่น้อง แม่ค้าก็บ่ค่อยหลายของก็หลายอยู่ ตลาดเช้าช่องจอมเด้อพี่น้องผู้ใดอยากค้าอยากขายหุ่นเบิ่งหมู่เพิ่นซื้อกันลุ่มล่ำลุ่มล่ำเริ่มเนี่ย ผู้ใดอยากค้าอยากขายบ่มีแนวทางการค้าการขายพี่น้อง ก็แวะเข้ามาเบิ่งมาถามเบิ่งบาบ้านก็บอกอยู่ดูๆพี่น้อง เรื่องราคามันก็บางร้านก็แพงบางร้านก็ปลารถเจ้านี่ก็สองร้อยเนาะพี่น้องปลารถก็สองร้อยร้อยเจ็ดสิบร้อยหกสิบแล้วแต่ แล้วแต่ ร้านปลาเสี่ยมก็มาร้อยหนึ่งพี่น้อง ตลาดช่องจอมนะพี่น้องเด้อ หอยเป็นล่ำรถไปเลยพี่น้อง
คอมเมนต์
เออ เร็วเลย โอ้ กุ้ง หอย ปลากด หอยหลายเนาะพี่น้องช่วงนี้หอยหลายเด้อพี่น้องเด้อ หอย นี่ก็เป็นกุ้งเนาะพี่น้องเนาะ หอยเป็นบักบกมีเด้อพี่น้อง กุ้งพี่น้องกุ้งหลายปลาลด ปลาลดปลาลด ครับช่วงนี้เนาะพี่น้องเนาะช่วงนี้ก็ ช่วงนี้ก็ประมาณนี้พี่น้องปลาลดปลาเสี้ยมปลา ไอ
ปลาช่อน
ปลา นี่เขาเรียกไตรอะไรนะคแม่
เอ่อแม่ไตรจะว่า
ไตรชวานี่ละไตรอะไรนะ
แม่ไตรชโรย ไตรชโลย
หืม ปลาชรุน <laughs> ดินแข็งนะปลาเสียม
ปลาเสียมแม่ไตรตาโอน
อ๋อภาษาบ้านเพิ่นเนาะพี่น้องเนาะ คลิปนี้ก็ ประมาณนี้แหละพี่น้องคลิปนี้ก็ฝากไว้เท่านี้แล้วพี่น้องเด้อฝากพี่น้องกดไลค์กดแชร์กดติดตามมาวันนี้ก็ฝากตลาดช่องจอมเด้อพี่น้องหลังโลตัส
กุ้งกุ้งกุ้งแรกกุ้งปอย
หลังโลตัส ตรงขามครับเซเว่นเนาะพี่น้องเนาะอำเภอกาบเชิงช่องจอมตลาดช่องจอมตลาดเช้าเด้อพี่น้องเปิดหกโมงเช้าถึงสามโมงเช้า ก็แวะเข้ามา ผู้ใดบ่มีแนวทางการค้าการขายก็แวะเข้ามาพี่น้องมาสอบถามราคาแม่ค้ากัมพูชาอยู่นี่เว้านัวครับเว้าม่วนครับ เว้าม่วน เว้าไทยได้หมดแหละครับพี่น้อง ครับ โอกาสหน้าพบกันใหม่นะครับเด้อสวัสดีครับโอ้โหสวัสดีครับฝากพี่น้องน้องโตโน่ อยู่นานาแล้วก็ตรงหาว่าร้านจีนัทแล้วพี่น้อง ใกล้ๆกันก็ร้านจีนัท
อ่ามีหนังแห้งครับหนังแห้ง
หนังแห้งอืม
ฤดูหนาวเข้ามาแล้ว
ฤดูหนาวก็เผาหนังเนาะพี่น้องโอ้แสบครับ เป็นไง
เอาเอาแกลมเข้มๆ
เออเขาเก็บมันเข้ม <laughs>